สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเบิ่งนะครับงัวที่เป็นไข้ขาแข็งอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับตัวนี้เจ็บขาชัดเจนเลยนะครับ สังเกตขาหลังขวานะครับผม เขาจะย่างพื้นบ่ได้เลยนะครับ เป็นงัวสาวนะครับ เป็นแม่สาว นะครับ ยืนเฮ็ดโซโล่นะครับผม เนี่ยจมูกจะบ่มีเหงื่อนะครับ นางแห้งแล้วก็มีน้ำมูกนะครับน้ำมูกไหลนะครับ ขาหลังขวานะครับกินอาหารบ่ได้นะครับถ้าวัดไข้ก็คือไข้สูงนะครับประมาณจัก ร้อยสี่ ร้อยห้าองศาฟาเรนไฮต์นะครับผม วันนี้เราก็ได้มารักษานะครับ ก็จะให้ยานะครับตาม ปกตินะครับ มื้อแลงก็กินได้
ก็ขี่แล้วดิวัน
นี่ครับเดี๋ยว
บ่เคยขี่แล้วติดดากแค่ขี่แล้วดิวัน
นี่ครับนี่ครับขาหลังขวาครับ อย่างเนาะ
มันเต้นคอคอดูมันเจ็บขาเลยถ้าเต้นคอคอคอสูงเลยก็เต้น
อย่างลูกอย่างเนาะ นี่ครับหลังขวาครับชัดเจนนะครับผม นี่ครับคืออาการงัวไข้ขาแข็งนะครับผม
หลังเต้นออกคอนี่คือขาขาเลย
นี่แหละงัวรุ่นนี้แหละครับเป็นนิยมเป็นกันนะครับ ปีกว่าๆสองปีสามปีเนี่ยครับ แต่ส่วนมากสิบ่เป็นในงัวใหญ่นะครับผมนี่ครับ ขาข้างนี้ปกตินะครับจะมีเป็นข้างเดียวนะครับผมส่วนมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นข้างเดียวนะครับจะบ่ค่อยลงสองข้าง สามข้างนะครับสามขาสี่ขาจะบ่ค่อยเป็นนะครับส่วนมากจะเป็นขาเดียวนะครับ อ่ะนะครับจั่งใดก็เฝ้าระมัดระวังกันนะครับผมในช่วง หน้าฝนแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะแมลงเยอะนะครับผมเพราะโรคแบบโรคพวกเนี้ย มันมีแมงเป็นพาหะนะครับผมพวกแมงดูดเลือดพวกยุงพวกแมงวันนะครับผม ก็ให้เฝ้าระวังกันนะครับคันเป็นก็รีบตามหมอนะครับแถวบ้านเขาเจ้ามารักษานะครับจะได้รักษาทันนะครับจะบ่ได้เป็นหลายนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ